สวัสดีครับผม มาดู Yamaha Filano นะครับผม รถเดิมๆ เครื่องดีมากเลยนะครับ ดูดูรอบๆคันก่อนครับผม ทะเบียนสวยด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันโลนะครับผม ได้เบาะนะครับ ครับ สติ๊กเกอร์ยังครบนะครับผม ถังน้ำมัน เอ่อเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกสี่ต่อได้ปกตินะครับผม มาดูฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม ครับ เดี๋ยวดูระบบไฟก่อนครับ ครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลัง ครบแล้วครับผม อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งครับ ครับ แต่นะครับผม แต่ดังดีนะครับผม ดูระบบสตาร์ทมือนะครับผม สตาร์ทมือนะครับ ถ่ายคนเดียวครับผม ครับติดแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องเงียบๆเบาๆเลยนะครับผม ครับผม ไม่ดังไม่ควันไม่หอนนะครับผม ไม่ดังไม่ควันไม่หอนนะครับ ครับ พร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับผม พร้อมใช้งานทันทีนะครับ สนใจก็ สอบถามมาได้นะครับผม หรือจะโทรมาก็ได้นะครับผม ครับรถสวยมากเลยนะครับ ดอกยางนี่โอ้ หนาๆเลยนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับรถอยู่ในคอนโด ไม่ค่อยได้ใช้งาน ครับผม เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับผม เบานิ่งเลยนะครับ